ยินดีต้อนรับสู่พื้นที่แห่งความสงบกับโบ้คำซุย ในวันนี้เราจะร่วมเดินทางเข้าสู่ภายใน เพื่อค้นพบพลังแห่งการเยียวยา และการฟื้นฟูที่ซ่อนอยู่ในตัวเราทุกคน ผ่านการทำสมาธิ ที่ซึ่งร่างกายและจิตใจจะได้พักผ่อนอย่างแท้จริง ในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย บางครั้งเราอาจหลงลืมที่จะกลับมาดูแลหัวใจของตัวเอง การเดินทางในวันนี้จึงเป็นการเชื้อเชิญให้คุณได้กลับมาเชื่อมต่อกับร่างกาย สัมผัสถึงลมหายใจ และอนุญาตให้ตัวเองได้ปล่อยวางทุกสิ่ง ทุกความกังวล ทุกความเหนื่อยล้าที่แบกรับไว้ ขอเพียงแค่ช่วงเวลานี้ที่เป็นของคุณอย่างแท้จริง หาพื้นที่สงบสักแห่ง ที่ที่คุณจะรู้สึกปลอดภัย และไม่มีใครรบกวน อาจจะเป็นการนั่งบนเก้าอี้สบายๆ โดยให้ฝ่าเท้าราบไปกับพื้น หรือจะเอนกายนอนลงบนพื้นที่นุ่มสบาย ปรับท่าทางให้ผ่อนคลายที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการวางมือไว้ข้างลำตัว หรือวางไว้บนหน้าท้องอย่างเบามือ ไม่ว่าคุณจะเลือกท่าทางใด ขอให้เป็นท่าที่คุณรู้สึกสบายที่สุด และเมื่อพร้อมแล้ว เราจะเริ่มต้นการเดินทางนี้ด้วยกัน เมื่อเราได้จัดร่างกายให้เข้าสู่ความสบายแล้ว ลองใช้ช่วงเวลานี้ สังเกตสิ่งต่างๆ รอบตัวอย่างนุ่มนวล รับรู้ถึงอุณหภูมิของอากาศที่สัมผัสผิว ฟังเสียงที่แว่วมาแต่ไกล โดยไม่ต้องตัดสินหรือวิเคราะห์ เพียงแค่รับรู้และปล่อยให้มันผ่านไป ค่อยๆย้ายความสนใจกลับมาที่ร่างกาย สัมผัสถึงน้ำหนักของร่างกายที่พื้นหรือเก้าอี้รองรับไว้ รู้สึกถึงเสื้อผ้าที่สัมผัสผิวกาย และเมื่อคุณรู้สึกพร้อม ค่อยๆ ปล่อยให้เปลือกตาปิดลงอย่างช้าๆ หรือหากคุณสบายใจกว่า ก็อาจจะทอดสายตาลงต่ำ มองไปยังจุดใดจุดหนึ่งอย่างผ่อนคลาย จากนั้นนำความรู้สึกทั้งหมดมาอยู่กับลมหายใจ สังเกตลมหายใจที่เคลื่อนเข้าและเคลื่อนออก ไม่ต้องควบคุม ไม่ต้องเปลี่ยนแปลง เพียงแค่เฝ้าดู ราวกับเป็นผู้สังเกตการณ์ที่อ่อนโยน หายใจเข้า รับรู้ถึงอากาศที่เย็นสดชื่น ไหลผ่านปลายจมูก เติมเต็มช่องท้องและหน้าอก และเมื่อหายใจออก สัมผัสถึงความอุ่นที่เคลื่อนผ่าน ปล่อยความตึงเครียดให้ไหลออกไปพร้อมกับลมหายใจ หายใจเข้าอย่างช้าๆ และหายใจออกอย่างผ่อนคลาย ทุกครั้งที่หายใจออก รู้สึกว่าร่างกายของคุณจมลึกลงไปในความสงบ มากขึ้น และมากขึ้น หากมีความคิดใดๆผุดขึ้นมา ก็เพียงแค่รับรู้ แล้วค่อยๆนำความสนใจกลับมาที่ลมหายใจ ลมหายใจที่เป็นเหมือนสมอเรือ คอยเหนี่ยวรั้งให้เราอยู่กับปัจจุบันขณะ เมื่อเราได้ค้นพบสมอเรือภายในใจแล้ว ต่อจากนี้เราจะค่อยๆเดินทางสำรวจไปทั่วร่างกายของเรา เพื่อปลดปล่อยความตึงเครียดที่อาจซ่อนอยู่ตามส่วนต่างๆอย่างอ่อนโยน เริ่มต้นจากการนำความรู้สึกไปที่ปลายเท้าทั้งสองข้าง รับรู้ถึงนิ้วเท้าทุกนิ้ว ฝ่าเท้า ส้นเท้า และหลังเท้า ลองจินตนาการว่ามีแสงสีทองอันอบอุ่น ค่อยๆไหลเข้ามาโอบอุ้มเท้าของคุณไว้ มอบความผ่อนคลาย และปล่อยให้ความเมื่อยล้าทั้งหมดละลายหายไปกับแสงนั้น ค่อยๆเลื่อนความรู้สึกขึ้นมาที่ข้อเท้า น่อง และหัวเข่า ปล่อยให้กล้ามเนื้อบริเวณนั้นคลายตัว สัมผัสถึงความอบอุ่นที่แผ่ซ่าน นำพาความตึงเครียดให้ไหลออกไป จากนั้นเลื่อนความสนใจขึ้นมาที่ต้นขาทั้งสองข้าง สะโพก และบั้นท้าย บริเวณที่เรามักจะเก็บความตึงเครียดไว้โดยไม่รู้ตัว หายใจเข้าลึกๆ และเมื่อหายใจออก ปล่อยให้กล้ามเนื้อบริเวณนี้ได้ผ่อนคลายอย่างเต็มที่ รู้สึกถึงน้ำหนักที่ปล่อยวางลงไป นำความรู้สึกขึ้นมาที่บริเวณท้องและช่องอก สังเกตการขยับขึ้นลงอย่างเป็นธรรมชาติ ตามจังหวะของลมหายใจ ปล่อยให้อวัยวะภายในได้พักผ่อน และทำงานอย่างสมดุล จากนั้นเลื่อนความรู้สึกมาที่แผ่นหลัง ตั้งแต่หลังส่วนล่าง ค่อยๆไล่ขึ้นมาตามแนวกระดูกสันหลัง จนถึงหลังส่วนบน และหัวไหล่ ปล่อยวางภาระทั้งหมดที่แบกไว้บนบ่า ให้ไหล่ทั้งสองข้าง ค่อยๆลดระดับลง ผ่อนคลาย และเป็นอิสระ ตอนนี้นำความรู้สึกมาที่แขนทั้งสองข้าง ไล่ตั้งแต่ต้นแขน ข้อศอก ปลายแขน จนถึงข้อมือ ฝ่ามือ และปลายนิ้วทุกนิ้ว สัมผัสถึงพลังงานที่ไหลเวียนอย่างสะดวก ปล่อยให้แขนทั้งสองข้าง หนักและผ่อนคลาย วางลงข้างลำตัวอย่างสบาย จากนั้นค่อยๆเลื่อนความรู้สึกขึ้นมาที่ลำคอและใบหน้า ผ่อนคลายกล้ามเนื้อรอบดวงตา คลายหัวคิ้วที่อาจขมวดอยู่ ปล่อยให้แก้มทั้งสองข้างผ่อนคลาย คลายขากรรไกร โดยอาจจะเผลอริมฝีปากออกจากกันเล็กน้อย และสุดท้ายนำความรู้สึกไปที่หนังศีรษะ ปล่อยให้ผ่อนคลายทั่วทั้งศีรษะ ตอนนี้ร่างกายของคุณทุกส่วนตั้งแต่ปลายเท้าจรดศีรษะกำลังจมดิ่งลงสู่ความผ่อนคลายอย่างสมบูรณ์ ในพื้นที่แห่งความสงบภายในนี้ ลองจินตนาการว่า มีแสงสว่างสีทองอันบริสุทธิ์ ค่อยๆปรากฏขึ้นที่กลางหัวใจของคุณ เป็นแสงแห่งการเยียวยา ความรัก และความเมตตา แสงนี้อบอุ่นและปลอดภัย เมื่อคุณหายใจเข้า แสงสว่างนี้จะค่อยๆขยายขนาดขึ้น ส่องประกายเจิดจ้า เติมเต็มพื้นที่ในหัวใจ และเมื่อคุณหายใจออก แสงอันอบอุ่นนี้จะแผ่กระจายไปทั่วร่างกาย เหมือนสายน้ำที่อ่อนโยน ไหลไปตามส่วนต่างๆ ให้แสงสีทองนี้ไหลลงไปที่ปลายเท้า โอบอุ้มและเยียวยา ไหลขึ้นมาที่ขา มอบพลังและความแข็งแรง ไหลไปทั่วช่องท้อง ปลอบประโลมอวัยวะภายใน ไหลไปที่แผ่นหลัง คลายความปวดเมื่อย ไหลไปตามแขนและมือ เติมเต็มด้วยพลังแห่งการสร้างสรรค์ และไหลขึ้นไปที่ใบหน้าและศีรษะ นำความสงบและความปลอดโปร่งมาให้ ทุกเซลล์ในร่างกายของคุณกำลังอาบด้วยแสงแห่งการเยียวยานี้ ฟื้นฟูและกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง และในขณะที่ร่างกายของคุณกำลังได้รับการฟื้นฟู ให้เราได้เติมพลังให้กับจิตใจ ด้วยถ้อยคำอันทรงพลังเหล่านี้ พูดตามในใจอย่างช้าๆและชัดเจน ร่างกายของฉันกำลังฟื้นฟูและเยียวยาตัวเอง ในทุกๆลมหายใจ ฉันอนุญาตให้ตัวเองได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ ฉันปล่อยวางความเจ็บปวดและความกังวลใจทั้งปวง ฉันเต็มเปี่ยมด้วยความสงบและความรัก ฉันแข็งแรงและมีพลัง ทุกๆวัน ในทุกๆด้าน ฉันกำลังดีขึ้นเรื่อยๆ ค่อยๆ ปล่อยให้ถ้อยคำเหล่านี้ ซึมซาบลงไปในทุกอณูของร่างกายและจิตใจ ให้มันกลายเป็นความจริงของคุณ เมื่อถึงเวลาอันสมควร ค่อยๆ นำความรู้สึกของคุณ กลับมาสู่ปัจจุบันขณะ กลับมารับรู้ถึงร่างกายที่วางอยู่ตรงนี้ รับรู้ถึงลมหายใจที่ยังคงเคลื่อนไหวอย่างสม่ำเสมอ ลองขยับปลายนิ้วมือและปลายนิ้วเท้าเบาๆ ค่อยๆ หมุนข้อมือและข้อเท้าอย่างช้าๆ หากรู้สึกดี อาจจะค่อยๆ ยืดเหยียดแขนขา เหมือนตอนที่คุณตื่นนอนในตอนเช้า เป็นการปลุกร่างกายให้ตื่นขึ้นอย่างนุ่มนวล เมื่อคุณพร้อม ค่อยๆ ลืมตาขึ้น กลับมาสู่ห้องนี้อีกครั้ง พร้อมกับความรู้สึกสงบ สดชื่น และได้รับการเติมเต็ม ขอบคุณตัวเองที่มอบของขวัญล้ำค่า คือเวลาแห่งการพักผ่อนและเยียวยานี้ให้กับตัวเอง โปรดจดจำความรู้สึกสงบนี้ไว้ และนำมันติดตัวไปกับคุณตลอดทั้งวันนี้ ให้รู้ว่าไม่ว่าคุณจะเผชิญกับสิ่งใด คุณสามารถกลับมาสู่พื้นที่แห่งความสงบภายในนี้ได้เสมอ ทุกเวลาที่คุณต้องการ พลังแห่งการเยียวยาอยู่ในตัวคุณเสมอ